คุณผู้ชมครับบรรยากาศทางการเมืองในประเทศมาเลเซียคึกคักเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะท่ามกลางกระแสคาดการณ์ว่าก็คงจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับการเลือกตั้งในช่วงเดือนเมษายนที่รัฐสารวักมีการจับตามองกันเป็นพิเศษนะคะโดยเฉพาะนักการเมืองระดับท้องถิ่นที่สนับสนุนพรรคอัมโนซึ่งเป็นพรรครัฐบาลตั้งข้อสังเกตค่ะว่าการออกอากาศวิทยุท้องถิ่นที่เรียกว่า Radio Free Sarawak หรือสารวักเสรีที่ออกอากาศตรงจากประเทศอังกฤษมีเนื้อหาที่น่าเป็นห่วงเพราะว่าโจมตีการทำงานของรัฐบาลนะคะและต้องการให้เข้ามาตรวจสอบเนื้อหาของสื่อในเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นด้วยติดตามรายงานจากคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์ค่ะ
รายงานข่าวในหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ The Borneo Post ซึ่งเป็นของรัฐบาลท้องถิ่นในรัฐสารวัก อ้างคำให้สัมภาษณ์ของตันสีเจมส์มาชิง ประธานพรรค พี อาร์ เอส และรัฐมนตรีกระทรวงที่ดินของรัฐบาลท้องถิ่น เรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องตอบโต้ การออกอากาศทางวิทยุคลื่นสั้นสารวักเสรี เนื่องจากเห็นว่ามีเนื้อหาใส่ร้ายทั้งรัฐบาลกลางและท้องถิ่น เกรงจะทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง สารวักเสรีเป็นชื่อสถานีวิทยุคลื่นสั้น ก่อตั้งโดยนางแคลร์ลิวแคสเซิลบราวน์น้องสะใภ้ของอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษกอร์ดอนบราวน์เริ่มออกอากาศจากประเทศอังกฤษปลายปี สองพันสิบ นำเสนอข่าวสารเป็นภาษาอิบัน ซึ่งมีเนื้อหาแตกต่างจากสื่อของรัฐ และเป็นที่นิยมรับฟังอย่างแพร่หลายในหมู่คนอิบัน ชาวพื้นเมืองที่เป็นคนส่วนใหญ่ในสารวักอาศัยอยู่ในชนบทห่างไกลความเจริญ สสฝ่ายค้านพรรค ดี เอ พี กล่าวถึงวิทยุสารวักเสรีว่า ช่วยให้ข้อมูลอีกด้านกับประชาชนที่หาไม่ได้ในสื่อของรัฐ และไม่แปลกใจต่อท่าทีของพรรค พี อาร์ เอส ซึ่งได้สสหกคนในสารวักจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
So from six to eight, a lot of the uh, natives, they will just uh, go back home. Six to eight is dinner time. Was dinner time. And now it is uh, Radio Free Sarawak time, and they have they will have their dinner <laughs> after eight. You see, so so these are messages that previously there's no way we can send to, to these people. So now with the existence of uh, Radio Free Sarawak, uh, I think they are, they are receiving a lot of messages. Uh, uh, I think more balanced view. So likely, I mean, the our support in the rural area or even semi-urban area will increase.
รองประธานพรรค พี บี บี พรรคแนวร่วมของอัมโน ที่มีบทบาทสำคัญในรัฐบาลท้องถิ่นของรัฐสลาวัก และเป็นกำลังสำคัญในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งหน้า ได้ยอมรับว่านายกรัฐมนตรีมาเลเซีย ได้ให้ความสำคัญอย่างมากต่อการเลือกตั้งในสลาวัก ขณะที่พรรคร่วมฝ่ายค้านมั่นใจ หากได้ชัยชนะที่สลาวักอย่างที่ตั้งเป้าไว้ การยึดปุตราจายาเมืองหลวงของการบริหารประเทศ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้
Mm, I think if we can manage to gain ten seats in Sarawak, I think we are in Putrajaya already. <laughs> Yeah, because uh, given the other side, the um, uh, in West Malaysia, the sentiment is higher, stronger against the Barisan Nasional. So I think if we can get ten seats in Sarawak, that means the, the we can tilt the balance.
ปากตันลักยัดหรือพรรคร่วมฝ่ายค้าน ประกอบด้วยพรรค พี เค อาร์ ดี เอ พี และพรรคปาส ตั้งความคาดหวังจะได้สสเพิ่มอีกไม่น้อยกว่า สามสิบ คน จากการเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ได้สส แปดสิบสอง คน หากเข้าบริหารประเทศที่เมืองปุตราจายา ต้องมีเสียงในสภาสนับสนุนไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง หรือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เสียง มั่นใจจะได้สสเพิ่มจากสี่รัฐของโยฮอบาลู ปาหัง สลาวัก และซาบา ที่มีสสรวมกันทั้งหมด เก้าสิบ คน แต่ฝ่ายค้านได้เพียงสี่ที่นั่งจากการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เสริมสุขสิทธิประดิษฐ์ รายงานจากเมืองกูชิง รัฐสลาวัก ประเทศมาเลเซีย